สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับที่รักและเคารพสู่คู่สู่คนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ กับบรรยากาศอยู่บริเวณสำนักงานบ้านพักของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ ทีมงานกำลังติดตั้งนะครับ เวที แต่ว่าตอนนี้ในขณะนี้ครับ ฝนก็ยังตกอยู่บ่เซานะครับ ฝนรินครับ ได้จักขาแล้วลูก ฮะ ทั้งเบิด 13 แม่นบ่ 10 ขา เอามานี่ขาหนึ่ง เอามาเลย ฮะ ว่าเดินหน้าแล้วโยกถอยได้อีกเทื่อนึง เอามาเลย ก็ตั้งหมู่ห้องนี้ก่อน เอาขึ้นให้มันครบก่อนก็ได้ หมู่นี้ตั้งนำก่อน เป็นทีมเวทีบางส่วนครับ โอ้ย ทีมงานหลายผู้หลายคนก็นะครับ หลังจากทัวร์มานะครับ เป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอเป็นหนาวหลายคน พี่น้องครับ แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับ บรรยากาศนี่
พี่นิว ไอ้ตัวนี้ไม่มีไอ้ลวดล็อกอะ
หรือว่าเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะครับบัดนี้ หลังจากที่เฮาตั้งขึ้นทิศตะวันออก บัดนี้สิขึ้นทิศเหนือครับบัดนี้ นี่ ทิศเหนือ บรรยากาศครับ <laughs> ลูซี่
เดี๋ยวพี่เก๋ใจเย็นใจเย็น
โอ้ รับบทบาท ฮะ
จ้าพ่อ
รับบทบาทอะไรวะนี่
ยังไม่รู้เลยวันนี้ช่วยเขาทางนี้ก่อน ช่วยเขาติดตั้งนั่งร้าน
<laughs> อ้าววันนี้ดูหน้าโอ้
โกนหมดแล้ว
<laughs>
โล่งหน่อยหนวด
ก้นหมดแล้วอ่ะ
โกนหนวดออกหมดแล้ว
โอ้วันนี้หน้าเกลี้ยงเกลี้ยงเก่าเว้ย จังสี่เราเป็นสุภาพสตรีเนาะ
แน่
กุลสตรี ไม่ใช่บักถึก <laughs> เอาพี่น้องครับถือว่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อ ครับบรรยากาศตอนนี้ทีมงานครับติดตั้งระบบ
ไลฟ์สดป่ะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่ เอา 120% เลย บ่ 100% 120 เกินไป 20เอาสรุปแล้วว่าพ่อใหญ่หัดสายจวด ไปทางเขาเลยเห็นบ่ บ่รอดบ่ โอ้ พ่อใหญ่หัด แสดงพ่อใหญ่หัดบ่สบาย ครับ เราก็สิติดตั้งนะครับ เวทีก่อนที่นะครับ เตรียมไลฟ์สด เพื่อสิปรับปรุงระบบนะครับต่างๆ นี่ทีมไฟผู้ใหญ่บ้านกับแผนงานแล้วครับ ว่าจะปรับปรุงส่วนใดที่มันบกพร่อง ส่วนใดที่ได้แก้ไขนะครับ ก็ได้คุยกันแล้ว เพิ่มเติม ตอนนี้ก็ทีมที่เฮ็ดอยู่นะครับ ในส่วนนี้ก็มีเวทีกับนั่งร้านเนาะ ใช่ล่ะ นี่ เอ้า นี่ใช่
สวัสดีครับ
ยังไงล่ะ คือว่าบ่สบาย
นี่บ่สบายครับ มันหลายมื้อแล้ว
เฮ็ดนำลูกนำเต้าคือเก่าบ่
เฮ็ดซอยๆ
มีจักคน
มีตั้งงานนะครับ มัน 15 คนครับ เวทีตอนนี้
15 คนบ่
ครับผม
เฮ็ดแต่เวทีอะ
เฮ็ดเวที 15 แต่นั่งร้านนะบ่ได้นับเลย พวกนั่งร้าน พวกทีมไฟทีมหยัง แต่เขาเป็นต่างหาก
ต่างหาก
ครับ เฉพาะเวที 15 คนครับ
รวมทั้งโชเฟอร์มาเฮ็ดนำนี่บ่
ยังบ่ได้รวมโชเฟอร์ครับ
แต่ว่าตอนนี้ไปทางใดเบิด
ตอนนี้ก็
หัวหน้าแก๊งไปไส หัวหน้าแก๊ง
แก๊งไม่ใช่นอก
นอก บ่สบายกันบ่
หัวหน้าแก๊งนอก
แหม หลายคนหลายท่าน
นี่มีหลายคนอยู่ครับ ซอยๆ กัน
เอา ถือว่าพักผ่อน
ถือว่าพักผ่อนไม่โต
เฮ็ดส่ำเท่าที่เฮ็ดได้ล่ะ อยู่ในสำนักงานเฮา บ่เป็นหยัง นี่ ลุงตู่ ลุงตู่มาซอยก่อน
นี่สเปรย์ รถสเปรย์ครับ
ตัวสเปรย์ เอาไว้ด้านข้างไว้ก็ได้ลูก อันใดบ่เคียง เอาร่วมกันไว้ด้านข้างนะ เชือก เดี๋ยวผ้ามันได้เก็บออก สายไฟหมู่นี้ก็เดี๋ยวได้ยกออกหมดแหละ เอาไปไว้จุดเฉพาะมัน หรือเอามาไว้ใต้เวทีเลยก็ได้ อันนี้แม่นทีมนั่งร้าน ทีมนั่งร้านช่างสุข ช่างสุขบ่ทันได้มา เอา
ทางมาครับ
มีจักคนก็ทีมนั่งร้านเฮา
มีอยู่แปดครับ
แปดบ่
ครับ
แปดนี่เอาอยู่แม่นบ่
เอาอยู่
คันแปดนี่ทัน
ทันแน่นอน ตรวจอย่างเดียว
มื้อนี้แสดงว่าเฮ็ดเท่าที่มีก่อนติ เอา บ่เป็นหยังดอก เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ทางผู้ว่ากำลังมา ค่าฝนอยู่
ค่าฝน เอ๊ะ ฝนตกสู่แก่ จริงๆ แล้วนะครับ ทีม ถ้าร่วมกันแล้วเวทีกับนั่งร้านนี่สิประมาณ 20 กว่าคนครับ เฮ็ดแต่ตัวเวทีกับนั่งร้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบเสียง ระบบไฟ LED ก็ต่างหากครับนี่ อันนี้ก็ถือว่าเฮาก็ได้เตรียมติดตั้งเวที เอา ก็ถือว่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วครับ มื้อนี้ติดตั้งเวทีแล้ว แล้วก็เพื่อจะเตรียมความพร้อมในไลฟ์นะครับ แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้พี่น้องเบิ่งเอาเลยครับนี่พยากรณ์อากาศผู้ใหญ่บ้านเบิ่งแล้วมื้อเช้าฝนก็ยังมีอยู่พี่น้องครับโอ้ยหนาตึบเลย หนาตึบหนาตึบ แต่ว่าก็ต้องตั้งเวทีไว้ครับจุดใดที่มัน นะครับบ่ทันได้สมบูรณ์อย่างเช่น อุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างบ่ทันได้ลงตัวเราก็สิปรับปรุงให้มันแล้วในช่วงก่อนที่สิออกงานนะครับในช่วงนี้แหละครับก่อนสิออกพรรษาเนี่ย ฉะนั้นแล้วก็ถือว่าถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อ มีเวลาซ่อมแซมมีเวลาทาสีขอบทาสีไม้อัดทาสีขอบ ใส่ขอบไม้อัดพร้อมบัดนี้ เอา ก็ใส่จักห้องสองห้องก็ได้ตัวหม้องใดมัน พอได้ย่างขึ้นไป ต่อไปเลย ห้องใดพอใส่ก่อนก็ใส่เลยก็ได้ล่ะพอได้ยืนขึ้นไป เอาก็ถือว่ามื้อนี้นะครับอวยทิศใหม่เด้อพี่น้องเด้ออวยทิศใหม่ปรับใหม่เลย ปรับทิศทางใหม่ นะครับมื้อนี้ก็สิ จุดธูปบอกกล่าว พระภูมิเจ้าที่แล้วนั่นพี่น้องครับผู้ใหญ่บ้านจุดธูปแล้วฟัง ก่อนที่ตั้งเวที บอกกล่าว นะครับเจ้าที่เจ้าทางแล้วบัดนี้สิหันหน้าขึ้นนะครับทางทิศเหนือเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เอาเวทีไว้ตรงเก่าเพราะว่าหม้องเก่านั่นสิเอาไว้สำหรับจอดรถจอดลานะครับหม้องที่เคยตั้ง ที่นี่ก็สิ หันขึ้นมาทางพี่ครับบัดนี้ หันขึ้นมาทางพี่ โฟกัสมุมกล้องของ ภาพรวมต่างๆก็สิเวลาถ่ายภาพมาก็ สิปรับให้ ได้เห็นเวทีเต็มรูปแบบนะครับ คือเก่าเหมือนเดิม ก็สิไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ นะครับเตรียมความพร้อมก่อนออกงานใหญ่นะครับแล้วก็ถือว่าการแสดงเต็มรูปแบบนะครับ โชว์ใดอุปกรณ์ซีนใดนะครับที่บ่ลงตัวเราก็สิปรับปรุงให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับใน สไตล์ของเรานี่แหละก็เฮ็ดเท่าที่นะครับเฮาที่สิเฮ็ดได้ฉะนั้นแล้วก็ฝาก สำหรับท่านเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเด้อนะครับ ถือว่าในฤดูกาลนี้นะครับอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับหมอลำอีกวงใหญ่นะครับหมอลำเพชรลำเพลินของเฮา นะครับฝากสู่สายหูสายตาพี่น้อง ท่านเจ้าภาพสู่คู่สู่คนครับ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ ถือว่าตั้งเวทีแล้วครับฝากพี่น้องในส่วนต่างๆ นะครับจังใดก็ พี่น้องจึงติดตามเด้อสิมีการเปลี่ยนแปลงหยังบ่ ในการที่จะนะครับปรับเวลาหรือสถานการณ์ต่างๆนะครับคันบ่มีฟ้ามีฝนนะครับเฮาก็คงสิทำการแสดงปกติ นะครับ เหตุการณ์ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เฮาก็ปรับเปลี่ยนตามฟ้าฝนเนาะ ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องให้กำลังใจครับ ก็คงสิอำลาพาจากพี่น้องเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ